ซีเคเจิงชายที่เริ่มต้นจากเงิน สองพัน ด้วยวัย สิบสาม ปีที่ต้องใช้ชีวิตโดดเดี่ยวสู้ชีวิตเพียงลำพังที่อเมริกา คุณซีเคเจิงได้มาเปิดเผยในรายการคุยกับอุ๋ยและเล่าถึงชีวิตวัยเด็กของเขาให้ฟังว่าพ่อกับแม่ของเขาแยกทางกัน พ่อของเขาอยู่มาเก๊า ส่วนแม่อยู่ไทยและพ่อเขาให้เงินเขาใช้ปีละ สองพัน ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มากมายอะไรเมื่อเทียบกับค่าครองชีพที่ประเทศอเมริกาและส่งเขาไปอเมริกาด้วยวัย สิบสาม ปี เขาต้องต่อสู้ชีวิตเพียงลำพังทำงานพาร์ทไทม์และเรียนไปด้วย เขาเป็นคนตั้งใจเรียนอย่างมากและมีเป้าหมายตอนนั้นคือต้องการกรีนการ์ดเพื่อเป็นพลเมืองอเมริกันและเขามองว่าอาชีพนักบัญชีสอบมีไปเซอร์ ซี พี เอ เขาจะได้กรีนการ์ด เขาจึงเลือกเรียนคณะบัญชีในขณะที่เขาเข้ามหาลัยปีหนึ่งนั้นเขาฝึกงานไปด้วยและหางานทำไปด้วยจนเข้าปีสองมีบริษัทมาจองตัว เพื่อไปทำงานต่อ เมื่อเขาจบมาทำงานเขามีหน้าที่ประเมินมูลค่าบริษัทเพื่อขายเขาเคยทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงตีห้ามีรายได้ต่อปีขั้นต่ำที่ ห้า ล้านบาท ซึ่งไม่รวมมาโบนัสแต่เขาต้องนอนบริษัททำงานหามรุ่งหามค่ำและผูกพันกับคนในบริษัทที่เขาประเมินมูลค่าขายสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของเขาคือเมื่อเขาประเมินมูลค่าบริษัทและจบดีลการขายแล้วพนักงานเหล่านั้นถูกเลิกจ้างเกือบครึ่งและทำให้เขารู้สึกผิดว่าเขากำลังเป็นเครื่องมือให้กับคนรวยได้รวยขึ้นและทำให้คนชนชั้นกลางพนักงานบริษัทตกงานเขาจึงลาออกโดยที่เขาไม่รอกรีนการ์ดและผันตัวมาทำธุรกิจของตัวเองและเขายังบอกอีกว่าเขาเป็นคนชอบลงทุนตั้งแต่เด็กสมัยเรียน ซึ่งคุณอุ๋ยพิธีกรก็ถามไปว่าทำไมคุณถึงไม่รอได้กรีนการ์ดก่อนคุณซีเคบอกเหตุผลไปว่าผมรู้สึกว่าผมรังเกียจสังคมแบบนั้นโดยเฉพาะนิวยอร์กเป็นสังคมที่หิวเงินทำทุกสิ่งอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นจึงเป็นเหตุผลที่อยากจะหลีกหนีสังคมแบบนั้นและเมื่อคิดตัดสินใจแล้วก็ทำมันเลยไม่คิดเสียดายกรีนการ์ดตรงนั้น จนมาวันหนึ่งเขากลับมาพักผ่อนยังเอเชียเขาเลือกระหว่างมาเก๊ากับไทยสิ่งที่เขาเลือกคือประเทศไทยด้วยความที่ว่าค่าครองชีพถูกกว่ามาเก๊าและเมื่อได้มาเมืองไทยและเขารู้สึกประทับใจในความอัธยาศัยดีของคนไทยและเขารู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่กลับมาเขารู้สึกว่าเขาได้กลับบ้านถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอหน้าแม่ก็ตาม คุณซีเคยังเผยใจลึกๆอีกว่าเขาไม่ค่อยได้ติดต่อพ่อกับแม่มากนักซึ่งดูเหมือนว่าเขาไม่ได้รับความรักความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็กซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าตรุษจีนทุกครั้งพ่อของเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนเขากลับบ้านที่มาเก๊าเลยสักครั้งซึ่งเขาก็เข้าใจได้แล้วว่าพ่อของเขาก็มีชีวิตของเขาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขามาอยู่เมืองไทยคือความอบอุ่นเหมือนได้อยู่บ้านและเขาอยากที่จะเป็นคนให้ความรู้เรื่อง mindset ทางการเงินให้กับคนไทยเพราะเขาไม่อยากจะเป็นเครื่องมือของคนรวยช่วยให้รวยๆขึ้นซึ่งเขาอยากจะช่วยคนทั่วไปมากกว่าซึ่งคุณซีเคก็ได้พูดในมุมมองของตัวเองอย่างถ่อมตัวว่านี่เป็นความคิดของผมไม่ใช่แค่พูดเอาหล่ออะไร เป็นมุมมองตัวเองที่เคยผ่านการทำงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงตีห้าเพื่อช่วยให้คนรวยรวยขึ้นแล้วทำให้คนทั่วไปหลายร้อยชีวิตต้องตกงานสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทสนทนาของคุณ ซี เค นั้นนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่นตั้งใจลงมือทำตามแผนให้ไปถึงเป้าหมายในแต่ละเป้าหมายที่ตั้งไว้และต้องจิตใจเด็ดเดี่ยวที่จะต่อสู้ชีวิตเพียงลำพัง เพราะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่มี connection อะไรเลยเขาลงมือทำด้วยตัวเองเพราะถ้าเขาไม่ลงมือทำก็ไม่มีใครมาช่วยเขาทำมันถูกบีบบังคับในตัวของมันเองเพื่อความอยู่รอด